เปิดเป๋าซุปตา เดี๋ยวเวลาเปิดเป๋าซุปตาร์แล้วค่ะกับแคทรียาอิงลิชค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่เจอนานมากแม
ค่ะใช่ไหม่คะ
หุ่นสับเหมือนเดิ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ม เอาแม่พูดถึงกระเป๋าก่อนดีกว่าแม่
จ๋า ปกติจะพกพานะคะ2ใบค่ะ <laughs> คือแบบ
แม่คือแบบว่าหันไปตกใจคือแบบว่าบ่อยๆมาก
<laughs> ค่ะเพราะว่าแบบอันนี้ก็แบบตั้งแต่ขี่มอไซค์อะไรอย่างนี้ด้วยไงก็เลยแบบว่ามันกันน้ำด้วย
อ่า เป็นสายแบบว่าเท่ๆลุย
ใช่ดิฉันไม่มาแบบว่าผู้หญิงอ่ะไม่เป็น
ๆไม่ได้แบบสวยหวาน
โนแต่งตัวแบบนี้ก็แต่งตัวไม่เป็นนะจริงๆค่ะ
อ๋อนี่คือแค่ในละคร
แต่งในละครแบบเนี้ยในละครอย่างเดียวเลย
เออ อย่าให้เห็นชีวิตจริงนะ
กางเกงยีนเสื้อยืด
จบเลย
<laughs> จบ
อ่ะอยากดูกระเป๋าเออ
<coughs> มือถือค่ะ <laughs> ต้องมีนะคะ
ต้องมีมือถือ
ทำงานและส่วนตัว
อ๋อแม่ต้องแบ่งเลยเครื่องนึงทำงานเครื่องนึงส่วนตัว
<laughs> ใช่เพราะว่าเป็นผู้จัดการของตัวเองไงคะ
อ๋อ
ไม่มีผู้จัดการก็เลยต้องมีสองแยกแยะ
อ่า
หูฟังฮะ
เดี๋ยวก่อนกระเป๋านางโอ้โหแน่นมากเลยอะแม่เพิ่งเห็น
จ๊ะ แน่นมากค่ะแน่นมากจะต้องมีอันนี้นะคะแบบบางทีเวลาฟังเพลงหรือไม่ก็แบบกำลังคุยงานอะไรอย่างนี้กำลังทำนู่นนี่นี่ก็ต้องแบบมีหูฟังด้วยใช่ดิฉันโอสกูมากเลยค่ะสมุดคิว
อ่า หูฟัง อันนิดนึง อ่ามันง่ายนะแม่
ถูกต้องค่ะคือแบบว่า
เอาก็แน่นอยู่นะคิวเขาแน่นนะ ว้าไป
เกือบทุกวันเลยอะ
สาวคิวเขาก็อย่างนี้แหละพูดยาก
<laughs> ค่ะ อันนี้ Happy Breath นะคะอุ๊ยนี่
อ่า
สีเหลืองเข้ากับกางเกงนี่แกะให้เลย
อ่ะติดนิดนึง
ใช่ค่ะหอมๆนะคะ นี่
ใช่ก็ต้องนิดนึงให้มีกลิ่นหอมอะไรอย่างนี้
ขออนุญาตนะคะ ใช่ขออนุญาตนะคะ
ได้ค่ะแม
นี่
่
ฝั่งนี้ก็ได้อ่ะ
อ่ะ
หอมๆเห็นไหม fresh ไหมคะ
อืมเพิ่มความหอม อืมใช่มันสดชื่นไงแล้วก็ต้องมีนิดนึงเพราะช่วงนี้ต้องหน้ากากนะแม่ต้องออกข้างนอก
เนี่ย ค่ะ ถูกต้องแล้วก็อันนี้ <laughs> นี่ของตัวเองอะค่ะ <laughs> เคลียร์ทู <laughs> ซึ่งพกตลอดจริงๆ
อ่ามันสำคัญยังไง
มันเป็นแป้งสำหรับทาตัวค่ะ
อ่า
มันจะระงับกลิ่นตัวแล้วก็
อ่า
ระงับเหงื่อด้วย กระเป๋าตังค์ค่ะ
กระเป๋าตังค์ อ๋อเห็นไหมเริ่มเป็นแบบว่าสาวหวานแล้ว ไอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนฉัน
<laughs> เออ
อ๋อ เออเห็นไหม
ดิฉันดื่มประจำไงคะ
ดื่มก็มีนิดนึง
นะคะ
สาวยับแซ่บอย่างนี้พกวันละกี่บาทแม่
เงินสดจะไม่ค่อยมี
ไอ้เขาดึงทุกคนอยากรู้ไงแม่สาวฮอตสาวแซ่บ
สุด
แบงค์ย้อยพอจบ
เนี่ย
มองด้วยสายตาประมาณ800 บาท
2 3 4 5 6 7 8เฮ้ย ตายแล้วเป๊ะมาก ครีมทามือ
อ่ะครีมทามือ
เพราะเป็นคนมือแห้ง
อ่าใช่
ล้างมือบ่อยมาก
วันละกี่รอบวันละกี่รอบ
จนแบบมือแตก โอ้นับไม่ถ้วนเลย จริง
คือจับปุ๊บล้างปั๊บ
เอะอะก็ล้าง คือจับปุ๊บถ้าไม่ฉีดแอลกอฮอล์ก็อุ๊ยแอลกอฮอล์ให้น้องเขาไปแล้ว จบค่ะกระเป๋าใบแรกนะคะ
อ่ะ นี่แค่ใบแรกนะคะ
อันนี้แบบว่าส่วนตัวเลยค่ะที่แบบว่าอะไรอย่างนี้ อันนี้นะคะไม่ใช่กระเป๋าซีดีนะคะ แต่จะไม่เปิดนะคะ เพราะว่าจะมียกทรงแล้วก็แบบว่าชุด
เออ มันเป็นบราอุปกรณ์ต่างๆอุปกรณ์การ
ซับในที่แบบว่าการโป๊
save ต่างๆต้องมี
นะ การโป๊นะคะใช่ค่ะ
ใช่ทุกคนต้องมีนะ
ต้องมีค่ะ
มันสำคัญ
power bank ค่ะ
แม่ใหญ่มากอ่ะ
มันหนักอะลองดูสิ
เออหนักจริง <laughs> เออ
ปาหัวแตกเลยนะเนี่ย ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ
คุณแม่มีความสายหวานแล้วว่ามีความแบวว่า
แปรงสีฟันยาสีฟันค่ะ ต้องมีค่ะดิฉันแบบพอกินข้าวเสร็จปุ๊บต้องแปรงเลยค่ะเพราะถ่ายละครหรือแบบว่าเราเจอใครอะไรอย่างเงี้ยมัน
ต้องแต่งเลย อ่า เดี๋ยวอยู่กงอยู่ใกล้ฉาก
เนาะ
love scene
อะไรอย่างงี้ไม่ได้ค่ะจะมาปากเหม็นปากกระเทียมอะไรเป็นคนชอบกินกระเทียม
เออ
ถึงต้องมีไงคะ
อ่าต้องพกไว้นิดนึง
ต้องพกค่ะอันนี้ก็ขาดไม่ได้เผื่อหิวค่ะขนม
แม่กินยังไงแม่ไม่อ้วนอย่างนี้ดีกว่าขนมพกแต่ไม่ยัง
ต้องดูน้ำตาลน้อยใช
อ๋อ่
ก็เลยแบบว่าคือแบบอุ๊ยอยู่ดีๆหิวสั่นอะไรอย่างเงี้ย เออ
เอาขาดน้ำตาล
ขาดน้ำตาล อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะ
ก็นิดนึงเออ
จบค่ะหมดแล้วค่ะ
วิธีการเลือกกระเป๋าของแม่เป็นยังไงบ้าง
เอาที่แบบสะดวกสบายแล้วก็จุของได้แบบเยอะๆทนต้องทนต้องทนแล้วลุยใช่เอาจริงๆนะพวกกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยสงสารมัน
แบบทนทนง่ายๆลุยๆเอาใช่บางทีเราซื้อแพงๆก็เสียดายไงแม่
แล้วไม่มี ใช่ มีอยู่ใบเดียวแล้วเก็บไว้อะ ไม่กล้าเอาออกมาใช้
ใช่พอมัน
เสียดายของ
โดนฝนก็เสียดาย
ถูก
เลอะอะไรเปื้อนอะไรก็เสียดาย
โอ้ใช่แล้วเราเป็นคนที่แบบลุยๆไง
อืม
แบบเอาอะไรที่แบบ
จะขี่มอเตอร์ไซค์
กระฉับกระเฉง
ถ้าแบรนด์เนมก็ไม่ไหวไงมันลำบาก
No โอ้ No เจอแดดเจอฝนสงสาร
อืมสงสารลูก
สงสารลูกไม่ได้ค่ะ
ผลงานตอนนี้ค่ะคุณแม่มีไงบ้าง
ค่ะละคร3เรื่องเลยค่ะ
สุดๆไปเลยไงบ้างเรื่องอะไรเรื่องที่แรกี
ม สายรุ้ง
อ่า
สร้อยนาคีแล้วก็
อ่า
อะไรนะ
เยอะจนลืม
รักสุดรัก <chuckles> สุดใจใหญ่ตัวแสบ
เออต้องยอมนะสาวผิวฮอตจริงๆนะ
แล้ว <chuckles> มีซีรีส์มาอีก2ด้วยแต่แบบเดี๋ยวก่อนจะลงตรงไหนดี
ก็เออ
<chuckles>
คือเรียกว่าตอนนี้มีงานแสดงคือ5เรื่องแล้ว
5ค่ะ
รายการอีกหนึ่ง
อีก 1ค่ะ
โอเค
สายรุ้งค่ะ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะพี่แคทเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ